ทำงานเหนื่อยๆก็ต้องให้รางวัลตัวเองหน่อยนะครับ กับอาหารอันโอชะเต็มโต๊ะไปหมดเลย มีครบทุกอย่างยกเว้นคนกินด้วย <laughs> แต่ไม่เป็นไร นี่ไง การ์ดโปเกมอนอยู่ทุกที่ทุกหนแห่ง ไม่มีใครไม่เป็นไร แต่มีการ์ดโปเกมอนให้เปิดละกันนะครับ มาเปิดกันต่อเลยนะสำหรับการ์ดโปเกมอนหนึ่งเดือนหนึ่งเซตนั่นเองสำหรับเดือนมิถุนายนและเป็นเซต Twilight Masquerade นั่นเองนะฮะเรายังไม่ได้อะไรเลยนะครับ จากเซตนี้แต่เอ้ยเอาจริงๆ art ใบปกตินี่ก็สวยนะ เป็น Accompanying Flute ใช่ไหม มุมแมลง Energy Farfetch มาไม่เป็น เอ อาร์ เหรอ แล้วไปสายมามีไหมโอ้ยเจ็บปวดรวดร้าว ดีนะมีอาหารกิน